สวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งาลาวและต่างประเทศเด้อซึ่งตอนนี้เฮาก็อยู่บัลแกเนาะเฮาเดินทางมาแต่วิ่งจานหาเมื่อวานนี้เพิ่นมาซื่อเนาะฮอดเมื่อวานนี้เพราะว่าเฮาออกตรวจตั้งแต่3:00นมเลยค่ะเฮาเฮาได้เดินทางห,หาในช่วงเวลากลางคืนเนาะพี่น้องเดินทางกลางคืนแห้งลำบากพี่น้องขนาดกลางเวลนก็ยังลำบากเนาะเพราะว่าเส้นทางเฮาคนขาเน่าใกล้เลยค่ะมีความเห่อยากหลายแลยก็มื้อนี้น่ะปัาม้เนียมี พิเศษพิเศษนะพอมีคนพิเศษนะคะเอาเสิดักอ่าพี่น้องฝั่งไทยกันคือสีผู้ดูรายการเอฟซีใหม่กันคือสียังโบกมูอหรือว่าอ่ามีคนมูอแล้วเนาะแบบเป็นไทยที่มาหาเฮา,าในมือนี่เพิ่นมาเพิ่นมาจอบมาเบิกว่าเปี่ยนงานเฮาน,นี่มันเป็นแนวใดรายการหลายคนจะถามว,ว่าน้องมุอยังบอกมาบอกน้องมืยเพิ่นยังติดกุหลาบท,ทางบ้านเพิ่งยังมาบอกได้เนาะก็มีแต่เฮามาเนอเสวงเนาะรายการพี่น้องเอฟซีอัน ค่ะเบิ่งนไม่ว่าคนนี่อะแมนขายสิเป็นแม่แถ่หรือว่าสิเป็นอ่าเนญ่าเฮาน้อพี่น้องมาเบิ่งเนาะเพราะว่าอัน,นไทยที่ต้องการาเนี่ยเป็นลูกเคยฝั่งเราแต่อาจจะแมนที่นี่แหละน้อพี่น้องไปมาเบิ่งกันเลยนะใช่ไหมเขาก็ดีใจนะเพิ่นมามาหาห้องรัวานี่เหมือนกันนอนกับเฮาขึ้นหนึงไปดีที่ไม่ย่างมันบุษดาวได้หนึ่งเนี่ยเพราะว่นชีเดินทางกลับมือนีกเลยพี่นอ้องอะ เปหนา้ามัวนี่แหละก็นอนกับเฮาอย่างตอนนี้เฮาพากันมากินข้าวแล้วก็เอาก็สิออกไปโลดเนาะพี่น้องเนาะมีน้องโซ่เนี่ยเดียวแชรพี่น้องเบิ่อน,น้องโซ่แม่ย์ไนเดินทางมามีน้องโซ่แล้วกับเมย์เนาะมาถามความรู้สึกน้องโซ่กับแม่ว่าเป็นจังได๋ที่เพิ่นได้มาปักงเศสน่ะิ่นเคยมาบ่เรือยังบ่เคยมาเนะาะไประบบกับน้องโซ่เฮาสิเป็นตากล้องเองบัเดี๋ยวนี้เนาะ้าโซ่เป็นจังได๋ความรู้สึกได้มาปักเซสฮะ อยากมาอยู่ว่หรือว่าอยากเมือกินหอดเฮือประมานี่กินทอดกินอดเนื้อเลยนั่งโซกโดดเฮียนสองมือเนะพี่น้องเพราะว่ามือน,นี่กับวันผุดเนาะคานผุดเผิผ่นมาสองมือตอนนี้ซุมเผิ่นกับสิพากันเดินทางเตรียมกับส่วนเฮ้าหาะออกรถตอนสี่โมงแรงคุณน,น้องหายชุมผเผิ่นเมื่อก่อนเพราะว่าเส้นทางชุ่มเผในในื่นกับยาวไกลเลยกับบบอยากหายเพิ่มเมื่อเมื่อขำนะพี่น้องมันยานแน่ไปบันนี้เฮาสีไปรถเมย์ก่อนนะพี่น้อง ปุณยายคายังไงนี่บอด้ซื้อแม่เ้าบูหูแนวใส่อันนี้ยายอยู่กำบอเขายังบได้ครอบครัวเด้อเถื่อนอ่ะเด้อถ้าได้เออเอาซอยเด้อคอยเป็นกุศลยิ่งใหญ่นะพี่น้อง พี่น้องตอนนี้เฮาก็อยู่คิวลักแปดใต้อยู่ปักเซแม่ซะคอนเมื่อแล้วครับน้องโซ่เนาะเชิงว่าเฮาออกเมื่อนี้ค่ะหามงแรงแต่กับเขายังมีคนพิเศษอีกหนึ่งคนจีจะขึ้นหลดกับเฮาเตปเบิบ่งเอเว่าแมนไพยเนาะ <Okay. S 1> เฮายังบ่ได้คนแล้วก็ยังบ่ได้เรื่อนยังบไดไอ้ยังเลย <Okay. S 1> พี่น้องเจ้าของหลดก็หนาซึมหนาสาวแล้วเฮาก็เห็นใจเหคือกันเนาะเพราะว่า การเดินทางนี่มันใส่เวลาไกลเส้นทางกันเงาไกลอะไรกันน้ำมันก็นใส่หลายเนะ mm hmm. าะหาืใครสนใจนะติดต่อมาใน,เ,นเดิมมาใส่บริการกับเราในแอดหลดงามว่าม่วนบริการดีเนาะแต่ว่ามันกะเฮาก็ะคอยไปคอยมาเด้พี่น้องเพราะว่าคนทางมันยากเนี่ยเฮากระบริพารกันเหน่งไว้ยังดอกเพราะว่าถูกๆูกีวิตนะฝากไว้กับเฮาเดี์เฮาก็ะหัดถูกชีวิตและก็ชีวิตเฮานํำเนาะ คนทามันก่นยากกะตามทีคนทางที่เทาอัน่ายพี่น้องเบิง่งอะไรเนาะเมื่อนี่ค่ะอยู่ในคิวลักแปดใต้นี่เงียบเงียบเลยพี่น้องคิวลักแปดใต้กับคิวลักแปดอ่าสายใต้ของเยังใจมันต่างกันในพี่นอ้องยูแถวนี่นะมันได้ได้คนแล้วแต่โมเมนคนเท้าเขาต้องอย่างไปคนอี่ทอยู่ในบริเวณโหลด เส่งว่ามาแลนโหลดนี่กับเป็นไข่พี่น้องเลยเป็นไข่ตอนแลนแรกๆคะ่ะเป็นไขว่วัดมาเถวเนี่ยเป็นไอเป็นไอ,นไอมันค่อนขอาอ้างเท้ายากเนาะมาเดิมาเดินไปสีเมือนนำเดิอไปเจอตอนเทียบคิวจิ๋หงายเปิดเเผื่ออันนี้เราอยู่แถวเดินนะพี่น้อง พี่น้องตอนนี้เขามาเทียบคิวแล้วแต่ว่าเขาไดค้คนเดียวมาเบิ่งกันว่ะเขาสิได้คนคนเดียวมาหอดเวียงจันแทบ่บ่เนาะบ่มีคนนี่ได้พี่น้องเม็ดกิลี่อัน้เม็ดอิมซิม,มได้คนคนเดียวเครื่องของอีสางเขากระ่บได้พี่น้องแบบนี้มันสิรอดอยู่บ่ใกล้และใกล้และใกล้รถคันนี้ใกล้สิได้เคียนใต้า่าโซเจิง <laughs> ตอนนี้กะ หามงแรงแล้วพี่น้องเฮาออกหามงใกล้ซีหอดหามงหามงยังคนผ้ดดยซานเขาได้ผู้เดียวทงสัยเขาใชได้ขี่รถเป่าเมืออะไรกะมีแต่ซุ้มเฮาเองบ่จักเมือมันซีหอดมือนั่นอีดีแต่บ่พี่น้องเลยถ้าเบิ่งเด้อเขาออกแต่ขี่เขาใช้ทายพี่น้องเบิ่งอีกวาเขาใชได้คนเดียวอีดีบอ พี่น้องตอนนี้ก็หาโมงกัวๆแล้วเขายังบดไอออกเขาได้คนคนเดียวนลยพี่น้องเขาเหมยน,นี่นะพี่น้องอุกใจเด้การแหลนหลุดนี่กะมันกะคนขามีอุปสรรคหลายอยา่างซึงว่าแล่นหลุดนี่กะง่ามบ่ได้คนกันขึ้นนั่นนี่แหละอ่าจ่ายขาโซเฟอร์จ่ายขาแอดแล้วก็จ่ายขาในหลายอยา่างไอ้ที่ขึ้นหล,ดหล<อ>ุดแล้วบะก็เกืบอบเสร็จแล้วยังหาโมงข่งออกหาโมงข่งงั้นขาก็ากได้หรือว่าจะขึ้นยูเทิร์นก็นได้ พี่น้องเราสิเห็นต์ยิงใดดีเพมีคนอย่านี้เด้อยู่ใกล้ภูใกล้ผาคนกระสั้งบ่มีนี่อบมีไผเมือกับเพราเลยีอตนเจ้าของหลดเนาะก็ได้กูกได้คนเพราะว่าหลดแม่าสายใต้นี่มันหลายปากเซีวิงจันนี่พี่น้องมือหนึ่งออาซาวดเสามสิบครั กระโปตี้แล้วอ่ะคนคนก็จกเขาสิปลาใส่เนาะไปดูไปดีหาพี่เนาะอย่ามันกับสิเบิร์ที่แล้วเดี๋ยวขออนุญาตรับรถสับดอฮ<ะ>ัลโหลสบายดีแมนเมื่อนี้ขึ้นเวียงเด้อไอซิเมื่อวเวียงบอกคอ,อยยังอยู่คิวลักแปดใต้อยู่ไอเจ้าสิ่าอยู่สาหรือว่าซิเมื่อาขึ้นอยู่คิวบอก เอออยู่ทแขกหลดหอราาจังโมงเลยสิทโทรบอกเด้อเพราะว่าตอนนี้ยังอยู่ปักเซ่อยไอประมาณสิบเอ็ดสิบสองโมงผู้ไรพอทักแขกหรือว่าหนึ่งโมงแู้ไรอดเด็กแมเพราะว่าเขาออกซ่านี่ดิ่ันเจ้าสี่เมืองน้ำพัาเลยเ่าสิจ้องบ่อนไว้หายเด้หอหรือว่าใกล้สิฮอทักแขกในโซหาไอสี่เมืองน้ำตี โอเคโอเคมีลูกค้าโทรมาเพื่อจะเมือน้ําแต่ว่าหลุดเห้าออกอหาม้งเรงกับโบหัวมันสีหอดตอนจับม้งนะพี่น้องเนาะซึ่งว่าความวางของเหากับการที่เฮามาเห็ดเบี้ยรเห็ดน้ำพายกันล้้แต่เฮาก็อยากให้เปินได้เพินได้ก็คือเฮาได้เพื่อเพินสิหาเงินมาจ่ายให้เฮาเนาะ สมมงหมดว่าเผื่อบ่มีขู่บมมีคนบ่ได้เครื่งได้คองมเมเสียเงินในสายมาหายเฮากบอีตน้นเพื่อเห็นใจหมใจโตนะพี่น้องแต่ว่าการแหลนโหลดนี่มันกาแบบว่าแข่งบุญแข่งวาสนาใน,น,นกะแล้วแต่ดวงซะบางคนได้บางโหลดบางคันก็ได้คนเต็มบางคันกับบได้นะแล้วแต่ดวงผีเสี่ยงดวงไปพี่น้องคือมือน,นี้ก็สำวว่า,าเสียงดวงเครื่องคองกับบมมีข่าน้ำมันกน็ยังหมจุ๊บห้าก็ได้คนคนเดียวพี่น้องแถมคนต่อกอะจ่ายเถืงเถื่งขายนะพี่น้องนะอีตน้นเพื่อยิ่มเฮากบ ตอนนี้กะขบเหมือตื่ตาแล้วโดยคนคนเดียวผมมีคนในรีราคาเดินทางกะแล้วแต่ผูกใกล้กไกลเนาะพี่น้องเ<ม>วียงจันทร์ปักเซราคาสามเซนซ่าสามเซนซาก็ถือเงินบาทกับโอแพงบันไดจักเท่อไวะประมาณสามร้อยสามสี่รอยเนาะเพราะมันคนทางมันไกลดีประมุหาหักแต่ว่าเส้นทางอยู่ประเทศไทยค่นะเนาะ เพิ่นจ่ายมิตรหาสิบบาทแต่ว่าทนทางบอยาวไกลคืออยู่นี่อยู่นี่นะใกล้รีด้ขีดรถเป็นเมื่อแถมคนทางยากอีกเมื่ออื่นเนี่ยเขาหน่กจะหอดสวยอีกพี่น้องเพราะว่าเขาออกซ่าเขาซื้ออยเมื่อ่อยเก็บผูกเก็บคนเมื่อและพี่น้องเอคนกับบ่ได้เมือายายายเ่อใส่ไอเพียงจันบอเออล้วซื้อปีเยลยเราเอาหลดไปไหว้ดีได้คู้นี้เดียว อ,อันนี้สําหรับคลิปนี้เฮากะซิขอจบไว้สำนีก่อนเด้อฝากให้พี่น้องเป็นกําลังใจเฮาเฮากะซิมาจบไว้ว่ะเฮาโหลดเฮาหนาศูนย์หนึ่งหนึ่งหกได้คนคนเดียวผู้โดยสามพี่น้องมีเป็นประวัติศาสตร์เรียบร้อยเลยเนาะสําหรับคลิปนี้กบฝากให้พี่น้องสวยเบิ่งโคสนาเฮาเน่และกะเฮากะฝากความคิดฮนอดคิดถึงพี่น้องเอฟซีทั้งฝั่งไทยฝั่งเราและต่างประเทศคิดหอดทุกๆคนเลยเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเดอ้อสบายดีบ๊ายบาย Nếu ngon con năng nà mà lắng năng lắng, hát bởi thân, sao nắng mưa sao <laughs> <laughs> là quên mất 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 là sao này sao là mất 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 cái năng